ที่นี่นะครับเป็นชุมชนเข้มแข็งนะครับ เรามีความมั่นคงทางอาหารนะครับ เรามีแหล่งไข่นะครับ ไข่เป็ดนะครับโดยที่เราสามารถที่จะควบคุมคุณภาพเองได้นะครับ ปูปลากุ้งหอยนะครับ ที่เหลือเราก็เอามาให้เป็ดกินนะครับ นอกจากนั้นเราก็เลี้ยงเป็ดด้วยสมุนไพรนะครับ ที่เราหาได้นะครับใกล้ๆตัวนะครับ มาผสมคลุกเคล้ากันแหนแดงนะครับ ซึ่งแหนแดงเราก็แทนแหล่งโปรตีนนะครับแหนแดงมีโปรตีนประมาณ 23% นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังเพาะเลี้ยงหนอนแมลงวันลายนะครับ มีโปรตีนสูงถึง 40% นะครับ มีโอเมก้า 3 6 9 นะครับ ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่เรามาเอามาเลี้ยงเป็ดได้นะครับ เราใช้สมุนไพรต่างๆ ใกล้ตัวที่เราหามาได้นะครับ โดยเรามีโครงการพลังเป็ดอยู่ที่นี่นะครับ เราเลี้ยงเป็ดกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเลี้ยงเป็ดกันจริง ๆ นะครับ ที่ในชุมชนนะครับ
ไข่จะเป็นสีแดงมากกว่าไอ้ที่อื่นนะคะ ไข่จะสีแดงธรรมชาติแล้วก็ไม่มีรสคาวรสอะไรเลย
ราชการหรือทางเบื้องบนที่ส่งมาให้เราทำถือเป็นบุญคุณอย่างมากมาย
กรรมวิธีการผลิตไข่เป็ดต้มน้ำเกลือ สามารถทำได้โดยการนำไข่เป็ดมาล้างให้สะอาด เพื่อให้น้ำเกลือสามารถที่จะซึมผ่านเข้าไปในไข่เป็ดได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นเราก็ทำการต้มน้ำเกลือ โดยการนำน้ำผสมกับเกลือเม็ดในระดับความเค็มประมาณ 40% หลังจากนั้นเราก็นำไข่เป็ดมาบรรจุลงในขวดโหล และเทน้ำเกลือที่เราได้เตรียมเอาไว้ลงไปให้พอท่วม หากไข่เป็ดลอย เราสามารถที่จะนำน้ำบรรจุลงในถุงพลาสติก กดทับเพื่อไม่ให้ไข่ลอยขึ้นมาได้ การดองเราจะใช้เวลาประมาณ 15 วัน หลังจากนั้นเราก็จะนำไข่เค็มดองน้ำเกลือที่ได้มาต้มและบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ค่ะ จากเดิมชุมชนขายไข่เป็ดสดในราคาถูก มาปรับเปลี่ยนเป็นไข่เค็มต้มดองน้ำเกลือ ที่บรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามและเหมาะสม สามารถเก็บรักษาได้นานขึ้น และขายได้ในมูลค่าที่สูงขึ้น สุดท้ายนี้ขอฝากผลิตภัณฑ์ไข่เค็มต้มดองน้ำเกลือของชุมชนด่านสวี จังหวัดชุมพรด้วยนะคะ